ครับมาต่อครับหลังจากที่ได้ ทำการ ไล่ น้ำมันเครื่องออกจากระบบน้ำในรถ ในเครื่องยนต์นะครับ ก็มาดูเลยครับเป็นเป็นรอบที่สี่ครับรอบที่สี่แล้วนะครับดูครับ นี่ รอบนี้รู้สึกว่าคราบน้ำมันไม่ค่อย ดันมาเท่าไหร่นะครับนี่ เนี่ยผมสตาร์ทไว้ประมาณ สามสิบนาทีครับ สองรอบที่แล้วผมเติม ทีละครึ่งครับทีละครึ่งแต่รอบสุด รอบที่สี่นี่ผมเติม เนี่ยครับทั้งหมดเลยครับ หนึ่งซองผมเติมหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยที่ที่ถ่ายน้ำยาครับ ที่ถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับ ต้องถ่ายร้อนๆเลยนะครับเพราะว่า มันจะช่วยในการขจัดคราบได้นะครับ ร้อนๆเลยน้ำมันมันจะได้เร็วๆ ดูแล้ว อันนี้เป็นน้ำยาซักฟอกครับ มันเป็นสีชมพูอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ โอ้รอบนี้ดีเลยครับรอบนี้ เนี่ยครับข้างในเริ่มสะอาดแล้วครับข้างใน เนี่ยครับ โอ้ข้างใน เนี่ยครับ นี่ สะอาดดีเลยครับ ขอแนะนำครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยครับ ซื้อมาล้างกันเลยนะครับ ประหยัดด้วย ไม่ถึงร้อยครับไม่ถึงร้อยนะครับ ขอแนะนำครับเป็นเทคนิคดีๆครับ สามารถไปใช้ได้ครับ มาดูครับนี่ เปิดก๊อกน้ำไล่ทีหนึ่งครับ ใส่เข้าไปเลยครับ อัดเข้าไปเลย อืม ท่านที่มารับชมฝากกดติดตาม กดติดตามกด กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม มีอะไรแลกเปลี่ยนกันได้ครับ รถก็เก่าแล้วครับผม ต้องใช้แบบ ดี ไอ วาย อย่างนี้แหละครับ ดี ไอ วาย ใช้ได้จริง นี่ครับมาดูครับ ได้ถ่ายน้ำออกไปรอบที่สี่แล้วครับ นี่ครับ สองสามจะใช้อย่างละครึ่งครับ มาดูครับนี่ ข้นมากเลยครับ อันนี้รอบที่สี่ครับนี่ เนี่ยน้ำมันเจือจางลงแล้วครับ นี่ครับ ลองทำดูครับผม ท่านที่เจอปัญหาเหมือนผมนะครับ oil cooler มันรั่วครับ อย่าปล่อยให้รั่วนะ